สวัสดีค่ะ แอลจากช่อง Jolly Roger Farm มาอีกแล้ว อ่ามี พี่น้องของเราอยากจะดูดุชมันนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวแอลพาดูดุชมันค่ะ นี่ค่ะดุชมัน ดุชมันและเมียพัน บรรดาภรรเมียของเขานะคะ ดุชมัน ปีกกำลังยาวนะคะ ปีกกำลังยาวออกเรื่อยๆ หลังจากที่ คลิปก่อนหน้านี้นะคะแม่แอลพาดูเขาสลัดปีกเนาะ เขาสลัดออกไปหมดแล้วมันก็งอกมาใหม่เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันเนาะ อ่ามีลูกเป็ดใหม่ค่ะขึ้นเกิดขึ้นมานะคะ เมื่อเช้าแม่เอาเห็นอยู่ห้าตัวนะคะไปไหนหนึ่งตัวโอ้สงสัยจะ สงสัยจะไม่รอดนะคะทุกคนแม่ว่าจะเก็บ เข้าคอกเข้า เข้าสุ่มเนาะ แต่ว่าเราติดภารกิจนะคะทุกคนก็เลย ยังไม่ได้ปฏิบัตินะคะ มาตอนนี้หายไปแล้วหนึ่งนะคะเห็นไหมคะ ศัตรูของเป็ดตอนนี้ก็มีกานะคะ แล้วก็หมารอบๆเนี่ยค่ะหมาจะอาสุนัขเนาะ สุนัขนี่จะวิ่งผ่านไปผ่านมา เพราะว่าเราอยู่ฟาร์มเนาะเราอยู่นอกหมู่บ้านนะคะทุกคน ก็ไม่รู้สุนัขใครบ้างเนาะ สุนัขบ้านนอกเนี่ยเขาจะไม่ขังจะไม่ได้อยู่ใน กำแพงนะทุกคน ก็เลยแบบฟรีสไตล์คือจะไปไหนก็ได้เนาะถ้าสุนัขตัวนั้นตัวใหญ่ ตัวใหญ่จะไม่ จะเขาจะไม่กลัวสุนัข ประจำบ้านอย่างเงี้ยค่ะเขาจะไปได้ทั่วๆนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เรา มันก็จะเป็นอ่าศัตรูของเป็ดได้นะคะ อืม นี่นะคะเขาเพิ่งจะเกิดค่ะเมื่อแอลแม่แอลเพิ่งจะเจอเมื่อเช้านี้นะคะลูกเป็ดนะคะ อ่านอกจากสุนัขแล้วก็จะมี เนี่ยค่ะที่ไม่ใช่แม่เห็นไหมคะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ นั่นนะคะแม่เป็ดที่ไม่ใช่แม่นะคะเขาจะ เขาจะแหบลูกเป็ดนะคะนั่นก็คืออีกศัตรูนะคะ โอ้ลายของ Daddy Duck อ๋อไม่ใช่ขออภัย ของดุชมันสวยมากค่ะทุกคนดูสิ โอ้โห ถ้าเป็นการระบายสีนี่นะคะ ก็ไม่สามารถจะระบายได้ขนาดนี้เลยนะคะทุกคน สวยมาก ดูสิคะ สลับซับซ้อนมากๆเลยนะคะ สีของเขาค่ะ เมื่อก่อนเขาไม่ใช่สีนี้นะคะทุกคน แต่ว่ามาตกมาปีนี้ทำไมถึงได้สีนี้นะคะ ทุกปีเขาจะเปลี่ยนสี เปลี่ยนขน เปลี่ยนปีกนะคะ อ่า เดี๋ยวแม่แอลพาเดินดู รอบๆตัวเขานะคะ ว่าจะเป็นสีแบบไหนนะคะ อ่า นี่เห็นไหมคะ อืม เมียของเขาก็สีลวดลายที่ โอ้โห แปลกตาเหมือนกันนะคะ ลายพร้อยอ่ะเขาเรียกลายพร้อยนะ ลายที่แปลกแตกต่าง อ่า เห็นไหมคะ เห็นปีกเริ่มยาวแล้วนะคะ งอกยาวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อืม อ้าว เป็ดด้านในก็หิวด้วยนะคะ เพราะว่าถึงเวลากินอาหารแล้วนะคะ แม่แอล พามาดูดุชมันก่อนนะคะ ทุกคน เพราะว่ามีพี่น้องของเราเรียกร้องมาขอดูดุชมันหน่อยนะคะ อ่ะ ข้างในก็มีลูกเป็ดใหม่นะคะ ทุกคน แม่แอลยังไม่ได้ มีภารกิจเนาะ ยังไม่ได้ขัง ก็เลยเอาไว้รวมไว้ก่อนนะคะ ทุกคน อืม ไม่ได้ถ่ายให้ดูกันเลยนะคะ ภารกิจเยอะมากค่ะแม่แอล ตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลยนะคะ ทำงาน ตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งทุกคน อ่า ดูค่ะ ดู โอ้โห สีครามที่ปีกนี่นะคะ สวยจังเลย ตัดกับสีขาวนะคะ ทุกคน ดูซูมกันใกล้ๆเลยนะคะ เอารายละเอียดสี สีจะแตกไหม อือหือ โอ้โห สีใหม่นี่แม่แอลว่าสวยมากๆเลยค่ะ ปาติโทปิถง อันนี้เป็นการซูมนะคะ อ่า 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 ปก อ่า ยืดออกมาอีกนั่น อ่า เนี่ยค่ะ น้ำหนักตัวนี่น่าอยู่ที่หกกิโลแล้วนะคะ ตอนนี้อายุสี่ปี นะคะ เป็ดนี่สามารถอยู่เป็นสิบกว่าปีนะคะ อายุของเขานะคะ สิบกว่าปีได้เลย นี่บรรดาเมียของเขาค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่นะ ตัวนี้โดดโดด โดดออกมาจากในรั้ว มุดออกมา นี่นะคะ โอ้โห มาดูเมียของเขาสีสวยเหมือนกันนะคะ เพิ่งจะ เพิ่งจะสลัดขนเหมือนกันนะ เพิ่งจะขนจะงอกเหมือนกันนะ เพิ่งงอก ขนเพิ่งงอกเหมือนกันนะคะ ทุกคน อืม นี่เมียของดุชมันนะคะ สวยมาก อ๋อ ขาวสลับ ขาวสลับสีครามนะคะ เขียวคราม เขียว อ่า ตอนนี้ยังไม่ มันไม่มีแดดนะเนาะ อาจจะเป็นสีปีกแมงทับก็ได้นะคะ เนี่ย แต่ว่ามันไม่มีแดดค่ะวันนี้ เนี่ยค่ะ ว้าวตัว เนี่ยค่ะ มาถ้ามาดูใกล้ๆจะเห็นอย่างนี้นะคะ จะเห็นสีสดนะคะ โอ้โห คลิปนี้ยาวแล้วค่ะ ขออภัยนะคะ เอาเป็นว่าจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด ติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นหนึ่งกำลังใจให้กับแม่แอลด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ